ร้อนอร่อย ปูนึ่งไข่ขาว กล้ามปูครับ กันเชียงกันเชียง เกากี้ตาม สวัสดีครับ นี่นะครับปูม้าที่น้องเขาให้มานะครับ ผมนึกเมนูออกแล้วนะครับ ว่าเราจะทำอะไรกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ ปูม้านึ่งไข่ขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับปูม้าก็จะมีเกากี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีไข่นะครับ ผมจะใส่ไข่ขาวนะครับ แล้วก็มีน้ำซุปนะครับ แล้วก็จะใส่เหล้าจีนด้วยนะครับ เดี๋ยวส่วนผสมต่างๆ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ ไข่ขาวนะเอาแต่ไข่ขาวนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาไข่ขาวอย่างเดียวนะครับ ไข่ขาวอย่างเดียว นี่นะครับ ปรุงรสชาตินะครับทุกคนปรุงรสชาตินะครับ ผงปรุงรสน้ำตาลคนอ เกลือนะครับ แล้วก็ตีนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่นี่ด้วยครับน้ำซุปนะครับ น้ำซุป แล้วก็เกากี้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็เหล้าจีนนะครับ ตีนะครับ ตีไข่ขาวให้แตกนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเลี้ยงปูนะครับ เสร็จแล้วเรามาเลี้ยงปูนะครับทุกคน มาเลี้ยงปูกันเลยนะครับ เสร็จแล้วที่เราปรุงรสชาติแล้วนะครับราดลงไปนะครับ ราดลงไปเลยนะครับ ปูม้านึ่งไข่ขาวนะครับทุกคน นี่นะครับ ใครจะใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่เลยนะครับ นี่ผมใส่ประมาณนี้พอนะทุกคน เดี๋ยวเราไปนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาจับเวลากันนะครับ นี่นะครับทุกคน 8 นาทีนะครับ แล้วเรารอกันครับ ได้แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปชมกันครับ หน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ ไม่ต้อง นี่แหละครับได้แล้วนะครับ ปูนึ่งไข่ขาวของเรา นี่นะครับ หน้าตาปูนึ่งไข่ขาวของเรานะครับ รสชาติจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับ ผมจะให้ทุกคนรู้รสชาติด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมน้ำกันก่อนเลยนะครับ นี่คือน้ำไข่ขาวนะครับ ทุกคนไข่ขาวนะครับ รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ จะมีกลิ่นเหล้านะครับ กินเหมือนไข่ตุ๋นนะครับ แต่ว่าเบากว่าไข่ตุ๋นมากเลยนะครับ เรามาทานกับเนื้อปูนะครับ มีเนื้อปูด้วยนะครับ ไข่ขาวนะครับ เก๋ากี้นะครับ ลองชิมเลยครับ อร่อยครับ อร่อย โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดี